ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวด้วยนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปัก เว็บพนันนะครับเนาะก็วันนี้อยู่กับอาจารย์น็อตนะครับเนาะก็อ่ะนะครับวันนี้อาจารย์มีเรื่องมาเล่านะครับเนาะวันนี้ก็อาจารย์เพิ่งไปส่งเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนรักเลยนะครับซึ่งได้เสียชีวิตลงแล้ววันนี้ เอาเลขฝาโลงมาฝากอยากไปฟังไหมซึ่งถ้าพูดไปเนี่ย ทุกคนจะเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับเพื่อนของอาจารย์เนี่ยก็คือไอ้แบงค์เนี่ยคือเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทสมัยวัยรุ่นนะครับอายุก็เท่ากันครับสามสิบเอ็ดมันเกิด หลังผมปีหนึ่งก็ประมาณสามสิบของมันนะครับเนาะก็เป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับเนาะเป็นเพื่อนที่สนิทเอาตรงๆว่าตอนได้แฟนเนี่ยก็เพราะมันนะครับเพราะว่ามันพาไปเล่นไปเรียนสาวนะพี่น้องขี่รถไปหมอลำไปสองคนนะครับ สิเว้าเหตุการณ์ในฟังก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิเว้าเรื่องเลขฝาโลงแล้วก็เลขทะเบียนรถที่แกมันกลับมาสิ้นใจอยู่บ้านนะครับเนาะ แล้วรถที่ไปรับแบงค์มันก็คือรถกู้ภัยของผมที่ผมบริจาคให้มูลนิธินะครับเห็นไหมได้ใช้ประโยชน์ได้รับเพื่อนด้วยนะครับเนาะวันนี้มาตอนนี้อัดคลิปก็ตีสี่สามสิบสี่แล้วครับคือแบงค์เนี่ย ก็คือวันวันนะมันเป็นเพื่อนรักเลยแหละที่ที่แบบ ได้เมียย้อนมันพี่น้องได้แฟนเพราะมันเพราะว่าอะไรก็คือวันนั้นมันมีหมอลำนะครับอันนี้จะเป็นอำเภอสมเด็จนะครับเราขอเกริ่นก่อนนะนี่อำเภอสมเด็จ แล้วก็ นี่บ้านหนองแวงจะอยู่ห่างกันประมาณสี่ห้าโลนะครับทีเนี้ย ก็เลยชวนแบงค์แบงค์แบงค์เราไปเที่ยวหมอลำกันไปสองคนอ่า ก็แบบผู้สาวผู้สาวนัดผู้สาวนัดอ่าผู้สาวนัดอะไรเงี้ยก็เลยไปไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันสองคนทั้งกลัวเขาตีเนาะสมัยนั้นเป็นวัยรุ่นยังกินเหล้าอยู่ไงสมัยนั้นผมยังกินเหล้าอยู่นะครับ ก็ไปถึงนะครับก็บอกไอ้แบงค์ว่าแบงค์มึงลินเยอะๆนะให้ ผู้หญิงมันเมาอ่าจะได้มอมเขาอะไรประมาณเนี้ยปรากฏว่าเราไม่รู้ครับว่าเขาคอแข็งเราก็ลินผมขากลับผมกับไอ้แบงค์ขับรถไม่ได้ครับ <laughs> คนขับก็คือแฟนนะครับอ่าปอนะครับนั่นแหละเป็นคนขับนะนั่นคือ เหตุการณ์ที่เล่าทีไรก็สนุกนะครับก็คือหลังจากนั้นก็ได้แฟนเลยนะครับเนาะอืมก็ ก็ผมก็เลยพอผมย้ายมาอ่าอำเภอนามนก็ไม่ได้คุยกันผมก็ออกเหล้านะครับผมก็ไม่ได้กินเหล้าก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วผมบอกตั้งแต่ยี่สิบอ่ะทุกคนนะครับอืมในเมียตอนเท่าใดนี่แหละจำว่าได้นะครับพี่น้องนั่นแหละก็เป็นเพื่อนรักเลยถือว่าเป็นเพื่อนถ้าไม่มีมันวันนี้ก็ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะครับเราก็ไปด้วยกันคือมัน วัยรุ่นเนาะมันกลัวเขาตีครับไม่มีเพื่อนไปใครจะกล้าไปใช่ไหมนั่นแหละแล้วทีเนี้ย แบงก์ก็ได้จากไปก็วันที่เก้านะครับวันที่เก้านั่นแหละก็คือ เอ่อโรคนะครับอืมเป็นหลายโรคเป็นทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะน้ำท่วมปอดตับไตอะไรเงี้ยหลายโรคนะครับอ่าแล้ววันตายเนี่ยก็เดินไปซื้อน้ำเฮลบูบอยได้อยู่แล้วก็คืออ่าน้ำท่วมปอดเนี่ยหนึ่งนะครับมันต้องกินน้ำเยอะไม่ได้ใช่ไหมต้องควบคุมนะเป็นไตด้วยอะไรเงี้ยแบงค์มันก็เลยแบบพ่อนอนหลับมันก็แอบกินเยอะแล้วก็ช็อก นะครับเสียชีวิต นะ ซึ่งวันนี้ก็เพื่อนๆก็พากันต่างโศกเศร้าเสียใจรวมทั้งตัวผมเองด้วยผมก็ช็อกเพราะผมเคยเห็นเพื่อนล่าสุดก็เห็นเพื่อนทำงานอยู่ ดี ไอ วาย นะครับก็ไปพูดคุยกันอยู่ใน Facebook นี่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะมันมันเปลี่ยนเฟซอืม ทีนี้ ก็ เอ่อ เลยเอารถกู้ภัยเนี่ยผมไปรับนะเพื่อให้มาเสียชีวิตอยู่บ้าน ทะเบียนรถกู้ภัยก็เก้าศูนย์สองครับทะเบียนนะสี่เก้าศูนย์สองอ่า แล้วทีเนี้ยเลขฝาโลงเลยเลขฝาโลงเนี่ย อ่า บางคนบอกว่าเห็นเป็นหนึ่งเก้าศูนย์บางคนเห็นเป็นสองเก้าศูนย์อ่าซึ่ง ฮัทคืออะไร ตรงกัน หนึ่งเก้าตรงใบแดง สองเก้าก็ตรงใบแดงนั่นแหละครับก็เลยมาเล่าซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญไปไหมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปิงปอง ไม่ว่าจะเป็นเลขทูบนะผมบอกไว้ก่อนเลขทูบก็ตรงอีกนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใบแดงไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นบักกุ้ง มันชนกันหมดหลายคนก็จะไม่เว้นดราม่าด่าผมว่า บักน็อต มึงให้เลขเฮียอะไรไม่รู้ตั้งเยอะไม่รู้กูจะไปตามมาไหนทั้งปิงปองทั้งใบแดงไหนจะเลขฝันไหนจะเลขนั่นเลขนี่ เลขนั่นเลขนี่คือผมถามหน่อยครับที่ผมลงอ่ะมันตรงกันหมดนะปิงปองสิบเก้าเนี่ยมันก็อยู่ในใบแดง ถ้ามันไม่ตรงกันผมไม่ลงเพราะว่าเดี๋ยวเลขมันจะเลอะมันจะเยอะนะครับแล้วก็ฝันผมฝันเห็นบักกุ้งก็เก้านึ่งกุ้งเนาก็อยู่ในใบแดง นะครับทูบอ่ะทูบเรามีอยู่แล้วนะครับทูบครั้งนี้จุดก็อยู่ใน อืมเนี่ย คือทุกคนต้องใช้สติต้องดูด้วยอ่ะผมอาจจะพูดเรื่องฝันอยู่พูดเรื่องปิงปองอยู่หรือว่าพูดเรื่องเลขฝาโลงนี่อยู่เนี่ยมันตรงกันผมถึงได้นำมาเล่า ใช่ไหมถ้ามันไม่ตรงผมจะไม่เล่าเพราะว่ามันจะเยอะมันจะเอ้าเดี๋ยวเลขนี้เข้าเราก็ไปกรีดเลขนี้เลขนี้เข้าเราก็ไปกรีดผมไม่ทำนะครับเนาะแล้วผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยก็คือ lottery อ้าวผมซื้อ lottery มาด้วยนะครับเป็นแนวทาง lottery ด้วยนะครับเนาะจะได้แบบ อ่ามีสติด้วยแล้วผมเองเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะผมไม่รู้ว่าออกอะไรนะผมรู้ผมซื้อใบเดียวตัวเดียวเลยผมไม่ซื้อเยอะหรอกผมรวยไปแล้วนะครับไม่ต้องทำงานกันเราก็ใช้สติคือเราก็อย่าไปเล่นกันเยอะถ้าไปเล่นกันเยอะไม่ถูกมามันหมดเงินเยอะฉะนั้นไอ้ตัวคนให้เองมันยังไม่รู้เลยว่าจะออกอะไรเราจะไปเล่นเยอะทำไมเราก็เล่นแค่แบบ ที่เราไม่เดือดร้อนเพราะอะไรรุ่นครับพี่น้อง lottery หาถือหกล้านก็รวยเมื่อหนีคนจะถูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องตามเลขอาจารย์หรอก ซื้ออะไรก็ถูกแต่คนไม่ถูกเนี่ยขนาดงวดก่อนให้สี่สามเชื่อไหมคนดูอยู่เนี่ยบางคนไม่ถูกเห็นไหมมันอยู่ที่ดวงครับ และทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาแล้วงวดนี้ปู่มาหัวเราะด้วยทุกคนก็คงรู้คลิปนั้นได้ฟังกันหมดแล้วผมบุกพิสูจน์ให้แล้วแล้วก็ผม ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ชื่ออาจารย์นอตตี้นี่จะกลับมาจารึกอีกครั้งหนึ่งสะเทือนทั้งแผ่นดินนะเป็นคนซาใส่ปีใหม่อีกครั้งหนึ่งกะมีแรงใจนะมีทั้งทุกขลาภนะทุกเราเจอแล้วขอให้เป็นลาภและปู่ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งดีนะครับเนาะแล้วก็เลขฝาโลงงูกันนี่แหละหนึ่งเก้าศูนย์หรือบางคนก็บอกว่าสองเก้าศูนย์มันก็โอเคมันกับมาตรงกันนะครับใบแดงเรามีอะไรบ้างมีสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองห้า สองเก้าหนึ่ง สองเก้าห้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสองเห็นป่ะมันก็อยู่ในชุดเดียวกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่วงนี้อาจารย์อาคลิปบ่อยแล้วก็ เอฟ ซี ดูเยอะนะครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันนะบางคนคลิปยาวเป็นสามสิบนาทีก็ดูให้แบบไม่กดข้ามโฆษณาเลยโฆษณาเล่นทุกคนไม่ต้องกดข้ามนะดูให้จบให้หน่อยเพราะว่านั่นแหละเป็นรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในสำนักนะครับเนาะเออ เนาะแล้วก็ขอบคุณที่คนสมัครสมาชิก YouTube แล้วก็ สนับสนุนของขวัญอะไรเยอะแยะขอบคุณมากมายครับระวังมิจฉาชีพด้วยเรื่องนี้สำคัญ มันจะทักไปหาระวังถ้ามีขายหวยปักเว็บพนันหรือว่าอยู่ในห้องก็ตามถ้าอยู่ๆในห้องมีการปักเว็บเข้ามาก็คือกดออกเลยปลอมแล้วนะครับเนาะ ก็สามมกรานะครับขอเรียนเชิญทุกคนอีกครั้งงานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่ออนอตเวลาสิบโมงเช้านะครับเนาะขอเรียนเชิญร่วมงานแล้วก็มีเรียนแจกด้วยอยากให้ทุกคนมาครับบนปู่ไว้สิลองบนดูว่างวดนี้ถูกจะไปลองพูดดูสิอ่ะถูกในใบแดงอาจารย์นี่จะมาพูดสิ แล้วสัญญาแล้วนะงวดนี้ถ้าถูกจะมาอืม ถ้าถูกจะมาได้ก็ต้องถูก เยอะนะถึงจะมาได้บางคนถูกไม่เยอะก็ไม่เป็นไรก็ส่งใจมาแล้วกันนะครับใครมาได้ก็ค่อยบนเพราะว่าคนที่บนก็คือคนที่จะเอาเงี้ยนี่ก็ ให้สัญญาว่าอย่างเงี้ยถ้าถูกแล้วจะ อ่า มางานไหว้ครูถ้าถูกเยอะแต่ถ้าถูกไม่เยอะก็ ร่วมเป็นทำบุญอะไรมาก็ได้นะครับเนาะแต่ว่ามันจะเป็นเป็นเป็นเรี่ยอะไรไม่เอาไม่เอา ก็ถ้าถูกเยอะ ก็สัญญาว่าจะมางานอ่าถ้าถูกแต่ไม่เยอะก็สัญญาว่าจะดูไลฟ์สดวันไหว้ครูแค่นั้นพอจบอืมไม่ต้องให้เกี่ยวกับการเงินเดี๋ยวมันจะดราม่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นห่วยมากนี่เนาะใครอยาก ได้เสื้ออยากได้ธูปนะครับได้เข้าห้อง V ฟรีนะครับก็ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ดูด้วยดูเลขบัญชีด้วยบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะใครอยากทำลงทานทักมาหน่อยนะเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยอืมเอาเงี้ย สัญญากับอาจารย์ว่าถ้าใครถูกเยอะจะมางานไหว้ครู ถ้าใครถูกไม่เยอะ จะร่วมทำลงทานกับอาจารย์เอางี้ดีกว่าอืมเอาแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมเออโอนมาห้าบาทสิบบาทก็เดี๋ยวอาจารย์จัดให้ครับก็จะเดี๋ยวอาจารย์น่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนะครับเออก็ค่อยมาร่วมกับอาจารย์แล้วก็ สัญญาว่าจะร่วมลงทานหรือว่าจะร่วมค่าพิธีกับอาจารย์ก็ได้เพราะพิธีที่จัดเนี่ยแค่ชุดบายสีเนี่ยก็เป็นแสนครับ <laughs> นะครับเนาะเช่าเต็นท์เช่าอะไรอีกก็โอ้หลายแสนอยู่นะครับเนาะก็เอางี้ดีกว่าคนที่ถูกไม่เยอะก็ค่อย ร่วม มาแบบนี้ห้าบาทสิบบาทอ่าไม่ร่วมก็ได้สาธุเอาก็ได้นะครับใครถูกเยอะก็ค่อยมางานโอเคไหมนะครับนั่นแหละก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนรักเลยนะครับก็ ผมบอกมันอยู่มือนี่ผมล้างหน้ามันเคาะกระโหลกมันเคาะมันบอกว่า จ้าเมื่อให้กูถือเลขเด้อนะเพราะก่อนมันจะเสียนะเมื่อสองเดือนที่แล้วผมก็ไปหามันอยู่ถ่ายรูปคู่รูปสุดท้ายอยู่นะครับเนาะนี่แหละชีวิตคนเราหนึ่งปีเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างทั้งเจอคนแปลกหน้าผ่านเข้ามาแล้วก็มีคนแปลกหน้าแวะเวียนออกไปอยู่เรื่อยๆครับฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดมาก ขอให้วันนี้มีความสุขนะครับผมพูดไปเนี่ยผมก็พยายามทำตัวให้มีความสุขทุกๆวันตื่นมา ได้หายใจ ยังตื่นมาดีที่สุดแล้วครับผมรู้ว่าพี่ๆท้อพี่ๆเหนื่อยผมอ่ะสู้ข้างพวกพี่ขนาดเนี้ย พี่ๆรู้ไหมว่าผมมายืนอยู่จุดนี้ผมเจออะไรมาบ้างพี่ๆก็รู้ว่าก่อนหน้านั้นผมเจอเรื่องราวทั้ง โดนจับทั้งอะไรผมก็ยังสู้เพื่อพวกพี่เลย แล้ววันนี้พวกพี่จะไม่สู้เพื่อตัวเองหรอ ผมยังบอกอยู่เลยว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนวันนี้สิ่งที่เราทำได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันผิดถูกเราไม่รู้นะครับให้กำลังใจกันขนาดผมโดนเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรไล่ๆมาถ้าเป็นบางคนเขายอมแพ้ไปแล้วแต่ผมก็ยังดูตาผมเลยจะร้องไห้เนี่ย ผมก็ยังมาสู้เพื่อพวกพี่อยากให้พวกพี่แบบ มีอ่ะก็ทำเต็มที่นะครับไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไม่ออกแต่ก็เต็มที่ไม่อยากให้มันผิดด้วยซ้ำเลยนะครับอืม ก็สู้เพื่อพวกพี่พวกพี่ต้องสู้เพื่อตัวเองนะสัญญากับผมนะขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่ดูคลิปขอบคุณที่แบบอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับถ้าไม่มีพวกพี่อยู่ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าชีวิตผม จะมีค่าไหมแค่นั้นแหละนะขอให้โชคดีด้วยกันบักแบง มึงให้เพิ่นถือเลขน้ำเด้อ นะครับแล้วงานแบงค์เนี่ยผมไปรับฟรีผมจ่ายค่าใช้จ่ายให้เยอะเลยนะครับเนาะอืมก็แบงค์ ถ้า เอฟ ซี เพิ่นถือได้แบงค์เด้อไอ้คนซาลือนะเด้อบอกแบงค์เด้อเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดบุญหามึงดอกเด้อบักพี่ซีลาดเมืองสีเด้อกูจะบอกเขาเฮ็ดบุญหามึงเด้อบักแบงค์เอางี้ถ้าถูกก็ทำบุญให้ไอ้แบงค์ด้วยนะครับเนาะเออไอพี่สิทธิ์ลาดเมืองสีใส่บาตรให้มันสัญญานะครับไปหมู่ผมใจถือเลข แล้วก็ขอบารมีปูหมูหมูผมก็เคยเห็นปูนะครับเพราะบ้านหลังเก่ามันก็มาเล่นกับผมประจำเอ้า สองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองหาอยู่ในนี่แหละพี่น้องขอให้โชคดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับฝากแชร์ใน